ค่ะเรื่องนี้ก็เรียกว่าอาจจะกระทบจิตใจชาวมุสลิมหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเราต้องออกตัวไว้ก่อนแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักคงต้องบอกก่อนว่าทุกคนอาจจะรู้ว่าชาวมุสลิมเนี่ยไม่นับถือรูปเคารพเรียกว่าตาม
ครับ ครับ ครับ
อืม
หลักการอิสลามแล้วการนับถือรูปเคารพรูปปั้นใดๆก็ตามที่เป็นรูปของคนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักศาสนานะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยเคยทำให้เกิดเรื่องที่เรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมของศาสนาพุทธมาแล้วนั่นก็คือการระเบิดพระพุทธรูปบาบิยัน
อืม ครับ
อืม
ของรัฐบาลตาลิบันที่อัฟกานิสถานเมื่อหลายปีมาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันแบบนั้นอีกแล้ว
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่มีความรุนแรงเท่า นั่นก็คือรัฐบาลอิหร่าน ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศมุสลิมเคร่งศาสนาที่เรียกว่าเคร่งครัดที่สุดในโลก
ครับ
อยู่ดีๆค่ะ ออกมาบอกว่า ไม่ให้ขายพระพุทธรูปในประเทศ
อ
เก็บให้
ืม
อืม
หมด แล้วก็ห้ามมีการซื้อขายกันอีกเด็ดขาดจะค่อยๆ
ครับ
กวาดล้างไป ตอนนี้กวาดล้างที่กรุงเตหะรานเมืองหลวงเป็นอันดับแรก แล้วต่อไปเขาจะขยายกวาดล้างทั่วประเทศไม่ให้มีการวางจำหน่ายพระพุทธรูปอีกแล้ว
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือขัดต่อหลักการทางศาสนา และที่สำคัญที่สุดที่เขาบอกว่าเป็นเหตุผลหลักเลยก็คือ
อืม
เขารู้สึกว่านี่คือตัวรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของอิหร่านพูดเองเลยนะคะว่าเป็นการรุกรานทางวัฒนธรรมคุณ
ครับ
อ
คือบอก
ืม
อืม
ว่า ไม่อยากให้มีการแอบแฝงโปรโมทศาสนาพุทธโดยในรูปของการขายพระพุทธรูป
ครับ
อืม
เป็นการรุกรานวัฒนธรรมศาสนาอิสลามในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากทั้งเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญอิหร่านถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศมุสลิม ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิในการนับถือ แล้วก็ทำกิจกรรมทางศาสนาทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
แต่ว่าจะบอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยนะคะพระพุทธรูปในอิหร่านเนี่ยไม่ได้ขายในลักษณะของสิ่งบูเคารพบูชาทางศาสนาซะทีเดียว ส่วนใหญ่แล้วเป็นงานศิลปะจากจีนที่นำเข้าไปขายในฐานะ เรียกว่าเป็นของประดับตกแต่งบ้านเหมือนที่เราเคยอาจจะเคยเห็นฝรั่งที่ชอบซื้อเศียรพระพุทธรูป หรือว่า
ครับ
อืม
พระหัตถ์พระพุทธรูปเนี่ยไปแขวนเป็นราวแขวนเสื้ออะไรแบบนี้
ค่ะ หรือว่าเป็นทำเป็นหัวบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะราวบันได
อันนี้ก็เป็น ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะเดียวกัน คือซื้อไปตกแต่งบ้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็เขาบอกเลยว่าที่ซื้อไปเนี่ยก็เพราะความสวยงาม ไม่ได้ซื้อไปกราบไหว้บูชาแต่อย่างใดแต่ว่าทางรัฐบาลเขาก็อ้างว่านี่แหละเป็นการโปรโมทศาสนาพุทธ
อืม อืม
พูดถึงเรื่องของการแบนสินค้าต่างๆในอิหร่านแล้วเนี่ยนะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้มีการแบนสิ่งที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมตะวันตก อย่างเช่นตุ๊กตาบาร์บี้
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้จะแบนเฟอร์บี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
<laughs>
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการแบนตุ๊กตาบาร์บี้กันไปแล้ว
เออไม่แน่นะ ครับ
มีเหตุผลอะไรอะคะ
แล้วเขาบอกว่าเป็นการ สนับสนุนการให้วัฒนธรรมตะวันตกมามอมเมาทำให้ประชาชนคลั่งไคล้วัฒนธรรม
อ๋อ
อืม
ตะวันตก
ค่ะ
แบน ตัวการ์ตูนของ The Simpsons ด้วย ซึ่งเป็นการ์ตูนชื่อดังของอเมริกา
อืมค่ะ
ไม่ให้ขายบาร์บี้ไม่ให้ขายตอนนี้แบนพระพุทธรูป
ครับ
ซึ่งทางนักวิชาการเขาก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่อิหร่านเนี่ยแบนสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมตะวันออก
อืม
เพราะว่า
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเรื่องของตะวันตก ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาเป็นศัตรูอยู่กับทางสหรัฐถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก็แบนสิ่งที่เป็นตะวันตกไป ตอนนี้ก็มาแบนการขายพระพุทธรูปนะไม่รู้ว่าทางสังคมพุทธศาสนาต่างๆในโลกเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างเหมือนกัน
ครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่น้องช่อบอกไปว่าจะมีการทำลายโบราณสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยชาวพุทธเองก็ได้มีการ
อืม
ร่วมกันลงชื่อใช่ไหมฮะแล้วก็ไปทำให้ประเทศนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยอมเปลี่ยนแนวทางต่อไปได้ด้วย
ยุติเลยค่ะ
อัฟกานิสถาน
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์ที่ออกมาต่อต้านหรือว่าอาจจะไม่เชิงต่อต้านแต่ว่าขอความเห็นใจในเรื่องนี้นะ